โอ้ ไก่ขันแล้วเฮ้ยตื่นอาบน้ำอาบน้ำแล้วไปเลือกตั้งกันโอ้โหวันนี้วันดีเราไปทำหน้าที่ของคนไทยกันไปเลยครับเอ้า
ทุกเสียงคือพลัง ยับยั้งสิ่งผิด สุจริตเที่ยงธรรม
ประชาชนที่มีสัญชาติไทย สิบแปด ปีขึ้นไป ต้องไปใช้
ถึงเวลาแล้วที่พ่อแม่พี่น้องจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านในการเลือกตั้งอีกครั้งเพื่อเลือกคนดีมีความสามารถเข้ามาเป็นตัวแทนของท่าน
เทศบาลตำบลบ้านหลวง ขอเชิญชวนพี่น้องชาวบ้านหลวงที่มีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวง ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่มีชื่อท่านปรากฏอยู่
เลือกตั้งคือหน้าที่โปรดไปใช้สิทธิ์ของท่านเพื่อเลือกตัวแทนเข้ามาพัฒนาชุมชนของเรารับบัตรสองใบเข้าคูหาเลือกนายกหนึ่งเบอร์เลือกสอทอเลือกได้หกเบอร์ อย่าลืม
ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
โปรดไปใช้สิทธิ์เลือก
สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลบ้านหลวง
เลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนดีไม่ซื้อเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
สรรสร้างประเทศไทย อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ